สวัสดีครับ
อาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ <chuckles>
พบกับสองอส
ครับ
คุยกับสองอสเหมือนเดิม
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่ต่าย
<chuckles> ที่ยี่ <coughs> ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามป่ะ
แล้ว อะฮะ
ยี่สิบสามมีนาหกห้า
มีนา ครับ
พบกับสองอสสุชาติกับพี่ต่ายเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ <chuckles>
วันนี้เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ มีคอมเมนต์มาบ้างไหม เป็นไงดูกายไปถึงไหนแล้วสำรวจกายไปถึงไหนล่ะ
<chuckles> อะฮะอะฮะ
เลวันนี้เราจะต่อกันด้วยเรื่องอะไรพี่
<clears throat> อ่า ก็ให้ <clears throat> วิธีการในการที่จะ
คิด
กลับมาอยู่ที่กายสักนิดหนึ่งอะ
อ๋อกลับมามองที่กาย
เอ่อก็มาสำรวจ เอ่อ วิธีการสำรวจกายเนี่ย เราก็ต้องดู เอ่อ ดูตั้งแต่บุคลิกท่าทางของเราเป็นยังไง เอ่อ ดูดีแล้วหรือไม่ เอ่อนะฮะ
เออ
แล้วก็ดูองค์ประกอบของกายเราประกอบด้วยอะไรบ้าง เออ
อืม
เรารู้จักอะ เอามารู้จักกายเราอะ เออ รู้จักกายว่าองค์ประกอบด้วยผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก อ่า
อืม
อาการ สามสิบสอง อวัยวะต่างๆอะใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็รู้จัก <clears throat> กระบวนการการทำงานของกายของอวัยวะต่างๆ เออ
อืม
แล้วก็มองไปจนถึงว่า อ๋อ ที่แท้แล้วสุดท้ายแล้ว เอ่อ กายเราเนี่ยมันก็จะประกอบด้วย <clears throat> บุคลิกท่าทางองค์ประกอบของกาย อวัยวะต่างๆก็เป็นธาตุ ใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นประกอบด้วยธาตุน้ำ
ครับ
ไอ้ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม
ครับ
เนี่ยกายของเรา แล้วก็เราก็ดูแลว่ามัน <clears throat> ควรจะที่ดีเป็นไง ที่สมบูรณ์เป็นไง
ครับ
เราก็จัดการมันซะ แล้วก็เราก็ดูที่ว่า
เออ ทีนี้เอ้ย ผม ผมนึกคำถามขึ้นมา
กระบวนการทำงานของกายเป็นยังไงก่อน ให้รู้จักธรรมชาติของกาย
อ่า
ธรรมดาของกาย กฎเกณฑ์ของมัน
พี่
เราก็จะได้จัดการมันได้ถูกต้องครับ เนี่ยฮะกายอย่างนี้
ผมฟังพี่ไปแล้วผมก็มานั่งนึกไป ถ้าคือผมเป็นคนฟังนะ
ครับ
ผมอยากจะถามพี่ว่า เฮ้ย แล้วถ้าเกิดจุดยูเทิร์นน่ะ ที่
เออ
ฟังดู ฟังพี่ก็ เออ กูก็ยังไม่ได้ออกกำลังกายยังไม่ได้ดูแลตัวเอง
อะฮะ
ยังไม่ได้อะไร
ครับ
เออ แล้ว
จุดที่จะหันกลับมาดูกายเออดูหันกลับมาดูกาย
จุดที่จะยูเทิร์นน่ะเออจุดที่แบบจะเขาจุดพลิกอ่ะ เหมือนคนอ้วนอ่ะ ว่าเอ้ยฉันต้อง
ครับ
ร้อยยี่สิบ โล ฉันถึงจะลดความอ้วน
อา
บางคน ร้อยสามสิบ บางคนร้อยห้าสิบ
อันนั้น อ่า อันนั้นเขาเรียกที่เขาเปรียบเทียบบ่อยๆ
ทีนี้
มันบอกไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม
คือ เฮ้ย ก็เป็นเบาหวานอยู่
<chuckles>
แต่มันก็ยังอยู่ได้ มันก็ยัง
ใช่ มันก็ยังเลี้ยงไปได้
ก็เออ
เพราะว่ามันมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่ เบาหวานมันก็ไม่ตายทันที หรือว่า
เออ
ส่งผลเจ็บป่วยหนักทันที
เออ แล้วทีเนี้ยจุดยูเทิร์นที่แบบ เฮ้ย เอาจริงแล้วว่าอะไรเงี้ย
อะฮะ
เออ มันคือยังไงพี่ มันตรงไหน
เอาก็ ก็เริ่มต้นน่ะ เริ่ม เริ่มต้นน่ะ ที่เราหันกลับมาดู แล้วเราก็ต้องฝึกให้เราอยู่กับการดูกายบ่อยๆ ให้เห็นมันก่อน เห็น มาดูให้เห็นว่า อ๋อ เออ กายเรานี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้โอเคแล้ว ตรงนี้ยังไม่โอเค ตรงนี้ไม่สมบูรณ์ ตรงนี้บกพร่อง ตรงบกพร่องแล้ว <clears throat> เราจะแก้ไขยังไง ยังไง หาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็จะไปแก้เหตุ แก้ที่เหตุ ใช่ไหมฮะ อันไหนที่ดีแล้วเราก็ทรงไว้รักษาไว้
ครับ
เออ
อืม
ทำพัฒนามันต่อเนื่องไป
ครับ
รู้จักที่จะหันกลับมาดูตัวเองอะครับ เช้าตื่นขึ้นมาก็ต้องมานั่ง อ้าว อ๋อ วันนี้ไหน เริ่มต้นฝึกดูกายก่อน <chuckles> เราเราสร้าง
เออ
สร้างเป็นกติกาให้กับตัวเอง
อืม
ว่าเราจะต้องดูให้เห็นได้ ให้ ให้เห็นกายของเราให้ได้ว่า
จริง
กายเราเป็นยังไงบ้าง แล้วเราควรจะต้องทำยังไงกับมัน ต้องเอายังไงกับมัน
ๆ อื
<chuckles> อะ
มผม ผมเสริมนิดหนึ่งนะ
ฮะ
เว เวลาเราดูกายเนี่ย บางที เอ่อ เราจมไปกับความเจ็บป่วย หรือความที่ว่ากายประสิทธิภาพมันตกอะ
อือฮึ อะฮะ
อ่า เช่น นอนไม่หลับ หรือว่าไม่สบายตัว
อืม
ไม่ร่าเริง ไม่แจ่มใสเนี่ย
ครับ
บางทีเราจมกับมันไปนาน ๆ เนี่ย
อืม
ร่างกายมันจะชินและปรับตัวได้กับสิ่งนั้น
ใช่
มันทำให้มันตรวจจับยาก
ใช่
แต่ถ้าเกิดคุณเอามาพลิกตัวเองแบบว่า
อือฮึ
จนกระทั่งคุณสดชื่น คุณ Freshie เนี่ยนะ
ครับ
คุณจะรู้เลยว่า เฮ้ย เพิ่งจะรู้ว่าไอ้ที่เป็นอยู่ตอนนั้นน่ะ
ก็
แม่งแย่ชิบหาย
อ่าก็เนี่ยไง ก็คือถึงบอกว่าให้แยกกันระหว่างการที่เราเป็นหรือจมอยู่กับอาการแบบนั้น
<chuckles> อือฮึ เออ
กับการเห็นอาการเหล่านั้น
โอ้โฮพี่
เห็นอาการที่เรา เป็น
ยาก ยากยาก
ก็ยากสิ เอาแน่แน่นอนอ่าถ้าเกิดว่า
เรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องกายเนี่ยพอ
เรายังไม่เคยฝึกเราก็ยาก
ผมผม
แต่ที่จริงแล้วแต่ละคน แต่ละคนน่ะมันก็เคยเห็นกันแล้วทั้งนั้นแหละ แต่เพียงแต่อาจจะเห็นสักแวบหนึ่ง เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่า เออ นี่แหละคือการ สิ่งที่ถูกต้อง วิธีที่ถูกต้องคือการเห็น เห็นความทุกข์ เออ
เอ่อ ถ้าเกิด
ที่เกิดขึ้นในกายเรา
คุณ
เห็นอาการเจ็บป่วย
คุณ คุณมาพัฒนากายนะ อย่างกับผมมีประสบการณ์เนี่ยคือมันเปลี่ยนเฟสอย่างเงี้ยหลายเฟสเลยเฟสที่ว่า
อะฮะ อืมอือฮึ
เฮ้ย ดีขึ้น
อืม
เฮ้ย สดชื่นขึ้นเฮ้ยมีสดชื่นกว่า
อะฮะ ก็ที่
อะไรเงี้ยแม่งหลายรอบอะ
ที่ง่ายที่สุดก็บอกว่า วางกติกาของตัวเองว่าต่อไปนี้ เออ ฉันจะมาทำอะไรก็แล้วแต่ขยับตัวออกกำลังกายอะไรเล็กๆน้อย
ลองดูดิ
ๆเออ ลองดู อ่า เดินก่อนก็ได้ วันหนึ่งสัก
เออ
สิบห้า นาที อ่า สมมุติอย่างเงี้ย อ้าว สิบห้า นาทีต้องทำให้ได้ทุกวันนะ
พี่
อา
พี่บางทีเขาทำเนี่ย
เออ เราก็ต้องว่า วางศีลเนี่ย <chuckles> วางกติกาให้กับตัวเอง
พี่บางทีทำเนี่ยนะ ไปสักสองอาทิตย์ ไปอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาหวังผลเลิศแล้ว
อืม ๆ อืม
มันไม่ได้เนี่ย เขาก็เออ
อืม
กูไม่เห็นได้อย่างพูดเลย
อาอา ก็
กูเลิกดีกว่า
อา ก็นี่ไงแล้วถ้าเรา
<chuckles>
ถ้าอย่างงั้นเราก็ต้องไปเปรียบเทียบแล้ว ต้องดูภายนอกบ้างว่า อ้าว อ๋อ เออ แต่ที่คนที่เขาทำได้ก็มีนี่
สามเดือนหกเดือนเนี่ย
เออ เขา คนที่เขาทำได้ก็มี เฮ้ย เราคงไม่แย่กว่าเขาไปมากขนาดนั้นหรอก
อืมอืม
<chuckles> ทำไม่ได้ <chuckles> ก็ต้องให้กำลังใจตัวเองบ้าง
ครับ
เออ แล้วก็เอาตัวอย่างกัลยาณมิตรคนที่เขาทำได้
ใช่
ก็เหมือนอย่างเนี่ย เราเนี่ย เราที่มาคุยให้ฟังอยู่เนี่ย
ทำ ครับ
แล้วก็ทำให้ดูด้วย
อ่า แล้วผม
เออเพื่อที่เพื่อสร้างแรงจูงใจนี่เขาเรียกว่าสร้างแรงจูงใจอะครับ
ผมมีกลุ่มไว้ฝึกด้วยนะ ผม ผมมีกลุ่ม Facebook ให้ฝึกด้วยนะเผื่อเราท้อ
อืม ใช่
อ่า ก็ไปฝึกได้
ทุกวันนี้ถ้าเกิดคนสนใจมานั่ง เออ เปิดผ่าน ๆ มา เราก็ เราคุยกันแค่ประมาณสัก สิบ นาที ก็ เออ ลองดูว่า เฮ้ย เราคุยอะไรกันบ้าง แล้วเราทำอะไรให้ดู ใช่ไหมครับ แล้วทำไมผม
เออ
สอง คนนี้ถึงทำได้ เออ
เออ
ก็เป็นมนุษย์เหมือนทุก ๆ คนน่ะ
อา
ไม่ได้เป็นอะไรที่วิเศษวิโสอะไร ก็เป็นคนธรรมดา ๆ เหมือนกัน อ้าวทำไมทำได้อะ
ผม
เออ
ผม ผมให้เพื่อนๆเดี๋ยวพี่พี่
ขณะนี้พวกเราก็อายุกัน โอ้โฮตั้งเท่าไรแล้วเออ
พี่อย่าเพิ่ง พี่เพิ่งบอก
เราก็ยังใช้ชีวิตกันมาตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวผม
เรายังทำได้ เออ
ผมให้เพื่อนๆน่ะทายอายุผมสองคนเลยว่าผมอายุเท่าไหร่ ผมกับพี่ต่ายไม่ไม่เท่ากันนะพี่ต่ายอายุเยอะกว่าผม
เออ
ผมหนุ่มกว่าเยอะ
อ้าวคุณสุชาติไปพูดบอกงี้ก็เท่ากับไกด์ให้เขาดิบางคนก็อาจจะบอกว่าผมเด็กกว่าก็ได้
<chuckles> <laughs> ให้ให้ทายมา ถ้าเกิดคนคอมเมนต์เนี่ยนะ เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ว่า
<chuckles>
ถ้าไม่มีใครทายอายุเลย แสดงว่าเขาฟังไม่ถึงตรงนี้
อือฮึ อือฮึ
เป็นการ test นะ
ครับ
เป็นการ test ว่ามีคนฟังเรื่องดีๆเจ๋งๆที่สุดเลย
อืม อะฮะ อาเนี่ยอย่างอย่างเช่นที่เราบอกว่าผมเนี่ยวิ่งทุกวันเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเราทำรายการนี้ต่อเนื่องผมว่าสักเดือนเนี่ยคนเริ่มเชื่อแล้วเออว่าอ๋อเออวิ่งทุกวันจริงนะเนี่ย
อ่า เออ ใช่
<laughs> แต่ว่าตอนแรกอาจจะพูดไปคนอาจจะว่า <chuckles> ขี้โม้อะ <chuckles> พูดไปเรื่อย <laughs>
เอาก็ดูหุ่น ก็ดูหุ่นเราก่อนเดี๋ยวเนี่ย เออ ดูหุ่นก่อน
แต่ว่าพอมันอ๋อเฮ้ยมีคลิปที่มันต่างกันไปทุกวันเออคลิปแล้วบอกด้วยว่าวันนี้วันที่เท่าไรอะไรๆ
มันพูดทุกวันไงเออทุกวัน เออ
<chuckles> ทุกวันเนี่ยเออสามสิบวันเนี่ยเออ
ค่ะ ข ขนาดนะพี่
เออก็เริ่มน่ามีความน่าเชื่อถือแล้วนี่สร้างศรัทธาเรียกว่าสร้างศรัทธา
พี่ขนาดคนรู้ธรรมะนะรู้แนวปฏิบัติรู้อะไรหลายอย่างเลยนะ
<chuckles> อือฮึอือ ครับ
ก็ไม่มาหันดูกายตัวเองนะ
อาจจะ
ได้แต่พูดว่ากายจิตพระ
ก็ ไม่ใช่ไอ้ที่เขาถึงบอกว่าไอ้ที่เขาบอกว่ารู้ธรรมะนี่นี่มันต้องเข้าใจความหมายของคำว่ารู้ธรรมะในคนทั่วทั่วไปก่อนรู้ธรรมะคนทั่วไปก็เหมือนกับว่าไปได้ยินได้ฟังได้อ่านได้ศึกษาเรียนรู้
เออ เออ เออ
ธรรมะหรือว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเออมาแต่คุณยังเคยเห็นธรรมะที่เกิดขึ้นกับตัวเองหรือเปล่าได้เอามาปฏิบัติให้เห็นธรรมะนั้นๆที่ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มันเกิดขึ้นด้วยตัวคุณเองเออที่เห็นสภาวะธรรมนั้นๆน่ะ
เออ ก็ พี่
อย่างเช่นความบอกท่านบอกว่าสอนให้มีเมตตากรุณาคุณเห็นความเมตตากรุณาที่เกิดขึ้นในใจของคุณแล้วในทางแสดงออกปฏิบัติผ่านกายวาจาต่อผู้อื่นน่ะเออให้เห็นหรือยังหรือว่าคุณรักลูกรักอะไรเนี่ยคุณก็เห็นทั่วไปเป็นรักลูกแล้วคุณเข้าใจหรือเปล่าว่าการแสดงความรักลูกความรู้สึกของความรักลูกรัก
จริงๆไหม เออ มันได้แต่พูดเลย อ่า
เพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ย
ครับ
นั่นแหละคือความเมตตาตามธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน
ส่วน ส่วนใหญ่มันได้แต่พูดเลย
เออนั่นน่ะจะเห็นในตัวเอง <chuckles> ก็ใช่ดิ
ส่วนใหญ่ได้แต่พูดไงมันทำไม่ได้
อ้าวได้ได้ก็คือเอาคนนู้นคนนี้เข้ามาพูดนะเออเอาความรู้ข้างนอกมาฟังอ่ะมามามาเป็นตัวอธิบายออกมาพูดแทนคำพูดข้างนอกความรู้ข้างนอกไม่ได้แทนความรู้ความรู้สึกสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นในตัวเราเองคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นทั้งนั้นครับเพราะว่าเขาไม่รู้จักวิธีการที่จะหันกลับมาดูหรือฝึกด้วยตัวเองครับ
อ่า ใช่ อืม ใช่ เนี่ย
การจะรู้ธรรมะได้ที่แท้ต้องฝึกที่ตัวเองไม่ได้ฝึกที่คนอื่นครับ <chuckles>
ได้ได้ ได้ ได้แต่สอนแต่ตัวเองอ้วนตึบ
ครับ <chuckles>
อะไรเงี้ย <chuckles> เออ
ก็โอเควันนี้พอ
วันนี้วันนี้ วันนี้ให้ข้อคิดอะไรตอนท้ายรายการ
เอาก็เอาเรื่องที่จะกลับมาหาตัวเองนะฮะก็ที่บอกว่าอีกอันหนึ่ง
ให้ให้ย้อนกลับมาดูตัวเอง
ครับผมคือ สติโลกัสมิชาคโร สติเป็นธรรมเครื่องตื่นโลก
อ๋อคือต้องมีสติ
อืม เอาก็มีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลานั่นแหละ คือจะดูตัวเองได้จะเห็นตัวเองว่าอ๋อตอนนี้ร่างกายเราเป็นยังไง
อ๋อ
จิตใจสภาพจิตใจเราเป็นยังไง
เอา อย่างนั้นพี่พูดอย่างนี้แสดงว่าคนทั่วไปไม่ค่อยมีสติอะเด
อืม
ก็คือไม่ค่อยดูตัวเองด้วยแล้วก็ไม่มีสติด้วย
คือมีสติแต่มันไม่อยู่กับนิ่งที่คงที่หรือว่าไม่สติไม่อยู่กับตัวตลอดเวลา
อ๋อโอเค
เอ่อก็มีสติในในการทำกิจกรรมที่ตัวเองอยากทำ
อ่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีสติมาดูตัวเองตลอด
หรือตัวเองต้องทำ แต่ไม่มีสติอยู่ตลอดเวลาในขณะที่ทำเออ
อ๋อโอเค
เข้าใจไหมอ่า
ก็ก็ก็สรุปว่าให้มาดูตัวเองนะมีสติดูตัวเอง
<chuckles> ครับ ครับ
ไม่ใช่มีสติไปนินทาชาวบ้านไปวิพากษ์นู่นนี่นั่น <laughs> โอเคแย่สักนิดนึงสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
<chuckles> ก็โอเคครับผม อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <chuckles>